สวัสดีครับ วันนี้ TITAN Green Energy พาทุกคนมาเยี่ยมชมโครงการ Sigenergy SigenStack ที่เมืองไหหนานประเทศจีนขนาด หก เมกะวัตต์ฮาว ที่นี่จะเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของระบบกักเก็บพลังงานระดับ Utility Scale ซึ่งเป็นตัวอย่างให้ระดับโลกนะครับ และจะใช้ในประเทศไทยด้วย ครับ และที่เรากำลังยืนอยู่นี้ครับเป็นฟาร์มนะครับ อนุบาลปลาพันธุ์ปลานะครับ ก็แน่นอนว่าเป็นระดับ Utility Scale นะครับ ซึ่งใช้แผงโซลาร์เซลล์แทนหลังคาเลย ฉะนั้นเนี่ยกำลังการใช้ไฟและการติดตั้งทั้งหมดเนี่ยผมไปถามมาละอยู่ที่ หก เมกะวัตต์นะครับ บวกแบตเตอรี่ ห้า เมกะวัตต์ฮาวครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่พอครับ แต่แน่นอนว่าพื้นที่ติดตั้งเนี่ยก็เป็นข้อจำกัดนิดอย่างหนึ่งนะครับว่าเอ่อเราสามารถติดตั้งได้เต็มที่นะครับกับ SigenStack ของ Sigenergy เนี่ยได้เท่านี้จริง ซึ่งก็เยอะมากๆแล้วนะครับ แน่นอนว่าใช้ไฟเยอะมากๆครับที่นี่เป็นตัวอย่างของระบบกักเก็บพลังงานอนาคตใหม่ของโลกแน่นอนครับ และในประเทศไทยเนี่ย สามารถที่จะติดตั้งได้สบายเลยครับ